ขณะซ้อมใหญ่พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเมื่อวานนี้ ปรากฏว่ามีสายฟ้าฟาดลงมาจนทำให้พิธีการซ้อมนั้นต้องหยุดลงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมกลางลานพิธีท้องสนามหลวงเลยนะคะเกิดฟ้าผ่าลงมาเป็นพระราชพิธีซ้อมใหญ่พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญค่ะซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ 6 พฤษภาคม ระหว่างที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขามีการซ้อมใหญ่กันปรากฏว่าช่วงระหว่าง 9:29 น.ตรงเนี้ยที่ซ้อมแล้วฝนมันตกลงมาช่วงเช้าค่ะมีการโพสต์คลิปผ่านทางเพจเรื่องเล่าข่าวเกษตรเห็นสายฟ้าใช่ไหมคะมันผ่าลงมาเป็นเส้นชัดเจนมากขณะที่เจ้าพนักงานของกระทรวงเกษตรเขาก็เดินขบวนซ้อมใหญ่กันอยู่หลายคนที่อยู่บริเวณนั้นตื่นตกใจค่ะ ขณะที่เพจ Facebook สำนักการสังคีตกรมศิลปากรมีการเผยแพร่คลิปด้วยนะคะทำให้เราเห็นมุมจากนักดนตรีที่เล่นวงปี่พาทย์พระราชพิธีใกล้จุดเกิดเหตุนี่ทุกคนดูอากัปกิริยานะคะ เนี่ยทุกอย่างลองประมวลให้ดูพอสายฟ้ามาทุกคนตกใจสะดุ้ง
โอ้ยนี่ ตกใจอ่ะใช่
พร้อมๆกันตามสายเสียงสายฟ้าฟาดเลยนะคะแต่นี่มันคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ตามธรรมชาติค่ะ
บางคนหมอบอ่ะ เราคาดเดาไม่ได้แต่ว่าต้องระมัดระวังตัวนะครับส่วนที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาหลายคนทราบข่าวนะครับว่าหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยนะครับเศียรหักจากพายุเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่วัดหนองคุ้มนี่แหละครับที่ปราจีนบุรีผ่านมา7วันนี่ฮะล่าสุดระหว่างที่ทางคณะกรรมการวัดเองก็มีการว่าจ้างรถเครนเนี่ยมายกโครงหลังคาที่เสียหายจากแรงพายุออกแล้วก็เตรียมเคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลองที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่วิหารชั้น2นะฮะวิหาร2ชั้นอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำพิธีจุดธูปบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เริ่มปฏิบัติงานนี่ฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้รถเครนเนี่ยประคองโครงหลังคาเหล็กเอาไว้ก่อนที่จะตัดเสาเหล็กออกใช้เวลากว่า3ชั่วโมงและมันมีเหตุเกิดขึ้นอีกนะครับจังหวะที่ทำการรื้อถอนโครงหลังคาแล้วก็เคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนี่ฮะ จังหวะนี้ปรากฏว่าสลิงที่ใช้ยกองค์หลวงพ่อแตกหักแล้วก็ขาดออกจากกันฮะระหว่างที่กำลังยกเศียรของหลวงพ่อเนี่ยลงมาจากชั้นบนเศียรพระเองก็ร่วงหล่นกระแทกพื้นแตกกระจายคุณผู้ชมดูวินาทีนี้หน่อยนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกจริงๆ
ใช่
คือชาวพุทธเองคนที่เขาแบบดูอยู่นี่ อยากไปช่วยแต่มันทำอะไรไม่ได้นึกออกไหม
ใช่ค่ะนี่จังหวะนี้
โอ้โหจังหวะที่หล่นลงมานี่บีบหัวใจมากคุณผู้ชมฮะแล้วก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเหล็กที่ยึดระหว่างเชือกสลิงที่ใช้เครนยกเนี่ยมันหลุดออกจากกัน
นี่แล้วพยายามพยุงขึ้นเอาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ พยายามใช่ นี่ฮะ
นี่
ปึ๊บลุ้นเอาใจช่วยขอให้ยกได้นะอย่าเกิดอะไรขึ้นเลยขอให้แบบ ด้วยดีอะสำเร็จลุล่วงนะฮะแล้วก็เขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากน้ำหนักของเศียรพระค่อนข้างนี่ฮะ
โอ้ยล่วงอีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ
มันมีรอยที่เหมือนจะหลุดอยู่แล้วเนาะตอนที่เขาเอาเชือกเอาสลิงอะไรใส่เนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบดูให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าลักษณะเหมือนเหล็กที่มันคาบเกี่ยวตรงนั้นเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวสุดท้ายก็เลยร่วงต่อนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งทีมข่าวได้คุยกับรักษาการเจ้าอาวาสพระสมบุญปัญญาโพท่านบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งแรกอะค่ะก็มีคนใจบุญร่วมทำบุญมา 10,000 บาทนะคะพอเขาทราบข่าวว่าจะเคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่เสียหายแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทางวัดจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมเพราะว่าหลวงพ่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่นะคะมีญาติโยมเนี่ยแวะเวียนมากราบไหว้สักการะกันเป็นจำนวนมากมอบหมายให้ทางมัคคทายกค่ะส่งใบอนุโมทนาบัตรให้แก่ผู้ที่ร่วมบริจาคทำบุญกับทางวัดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นผลพวงจากความรุนแรงของฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ยังไงเสียคุณผู้ชมคะกรมอุตุเขาประกาศมาแล้วนะคะว่าทั่วไทยเลยจริงๆในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าถ้าดูจากเนี่ยประกาศของกรมอุตุนะคะจนถึงวันพรุ่งนี้เลยถ้าดูพื้นที่ของฝนเนี่ยคุณผู้ชมนี่เราจะเห็นว่า
ภาคเหนือก็เยอะนะ
ภาคเหนือเลยนะคะ
20%ครับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย30นะ 30% โอ้ภาคกลางก็เยอะ
ใต้เนี่ยจะหนักหน่อยเนาะ ค่ะ
ตะวันออกก็เยอะเหมือนกันนะครับติดตามรายงานสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับคุณผู้ชม